คนไม่ต้องควักเงินเต็ม วันนี้เจอกันที่กูโรตีชาชักบางแก้วค่ะ ที่นี่เขารับคนละครึ่งค่ะ เริ่มที่เครื่องดื่มก่อนเลย ตัวนี้คือโกโก้พอลโลของที่นี่นะทุกคน โกโก้เข้มข้นจัดจัดอมเนียนนุ่ม รสชาติช็อกโกแลตเข้มข้น หวานมันกำลังดีอื้อหืออร่อยชื่นใจสุดๆ ด้วยของคาว โรตีไข่ดาวกับแฮมดูไข่แดงที่เยิ้มออกมาสิคะ แป้งโรตีนุ่มหนึบกินคู่กับไข่แดงเยิ้มๆ คือลงตัวมาก คือไฮไลท์โรตีชีสแกดูความยืด ยืดไป 3 โลก ชีสเน้นๆ หอมๆ คือมันเป็นความสุขของคนรักชีสจริงๆ มาถ่ายคลิปยืดชีสกันเถอะ ฉันรักร้านนี้เพราะพวกเขามีทุกอย่าง ยำมาม่าทะเลอร่อยและเต็มไปด้วยรสชาติ เป็นมิติใหม่ของการกินอาหารคาวหวานในร้านเดียว เครื่องทะเลมาเต็มทั้งกุ้งปลาหมึก รสชาติน้ำยำคือจี๊ดจ๊าด โอ้ยเส้นนุ่มน้ำยำแซ่บทุกอย่างคือดีค่ะ อร่อยจนโลกสดใสไปหมดเลยค่ะ รีบมาเติมความสุขกันนะคะใครที่กำลังหาร้านใช้สิทธิ์คนละครึ่งแบบอร่อยและคุ้มจริง ฉันแนะนำเลยที่นี่ มาลองใช้สิทธิ์ที่ร้านเราง่ายๆ จ่ายแค่ครึ่งเดียวเองนะคะ
คนละครึ่งพักมาแล้วไง